สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ครูทิพย์สายตัดต่อ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนเติบโตทั้งพลังความคิด และเงินในกระเป๋าของคุณ วันนี้นำเสนอบทความเรื่อง เจ็ดข้อควรรู้ก่อนเริ่มจัดบ้าน ข้อที่หนึ่ง อารมณ์มั่นคงเป็นเรื่องสำคัญ การจัดบ้านเปรียบเหมือนกับการทำสมาธิ ทั้งยังเป็นการทำงานศิลปะอย่างหนึ่ง จงดื่มด่ำในการบรรจงจัดเรียง และสนุกกับมันให้ได้ตลอดเส้นทาง ข้อที่สอง คุณต้องกำหนดตารางเวลาให้กับโครงการเปลี่ยนชีวิตครั้งนี้ ฤกษ์งามยามดีที่สุดคือเลิกขี้เกียจ วันที่รู้สึกใช่คือวันที่ใจคุณพร้อมทิ้ง พร้อมทะลุไปยังโลกน้อยนิยม ข้อที่สาม ก่อนจะเปลี่ยนชีวิต คุณอาจตีตั๋วไปพักร้อนสักอาทิตย์ ฮีลใจแล้วค่อยมาเริ่มลงมือ หรือเลือกทำกิจกรรมที่ช่วยกล่อมจิตไม่ท้อถอย ข้อที่สี่ ทำความเข้าใจในการจัดระเบียบบ้าน และเสริมจิตใจให้พร้อมวิ่งชน เพราะการจัดระเบียบบ้านเป็นการจัดระบบชีวิต จัดระบบความคิด และจัดระเบียบใจของเราด้วย ซึ่งต้องใช้พลังมหาศาล ข้อที่ห้า การรื้อเป็นเรื่องสำคัญ ควรรื้อดูว่ามีอะไรติดตัวมาบ้าง ตลอดเวลาที่ผ่านมามันอยู่อย่างไร ทำไมถึงมีของเยอะ แล้วจะแก้ไขได้อย่างไร เราควรสะสางและสละสิ่งใดเพื่อให้ชีวิตกระชับขึ้น ที่หก การทิ้งแบบฉับพลันเป็นสภาวะที่เราควรทำในการจัดบ้านแต่ละครั้ง เพราะการเผชิญหน้ากับภาวะนี้บ่อยๆ มันจะช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้นทางจิตใจ และข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ด ขั้นตอนการตัดใจนั้นต้องท่องไว้ว่า อย่าสปาร์กจอย อย่าตั้งชื่อให้กับสิ่งของ หากหมดเวลาแล้ว ทิ้งได้ต้องทิ้ง เลิกใส่ชีวิต เลือกเลิกเรียกน้อง แล้วให้มันจบที่รุ่นเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์ครูทิพย์ แล้วเจอกันใหม่พอดแคสต์หน้า ครูทิพย์สายตัดต่อ สวัสดีค่ะ